มารับชม วิถีของพลายขอบโขงหรือพลายขอบโป่งนะครับ สำหรับช้างพลายกว่าจะเติบโตเติบใหญ่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ จะผ่านทั้งอันตรายในป่าดงพงไพรแล้วก็ ต้องโดนลำแข้งแม่พัง ไม่รู้ กี่ทีกี่รอบนะครับกว่าจะเติบโต แต่จังหวะนี้ก็ไม่น่าจะเป็นการหวงโป่งนะครับ ก็น่าจะกลัวว่าพี่จะมาแกล้งน้องนะครับแม่พังก็เลยไล่กวดช้างพายตัวนี้ให้นะครับ นี่นะครับก็น่าสงสารมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำแรงนะครับก็จะแค่ประมาณสั่งสอน ก็จังหวะที่ไปยืนจ้องน้อง นะครับ แม่พังก็เลยกลัวว่าจะไปแกล้งน้อง ก็เลยไล่กรวด ออกจากโป่ง ก็จ่อยไปเลย น้องก็เดินมาปลอบ น้องก็เดินมาปลอบ พี่นะครับ ก็ไม่กล้าเข้ามาเดินเดินมากินดินโป่งเลยนะครับ ก็อยู่ตรงขอบ ตัวน้องก็ได้แต่ปลอบ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอย่าโกรธ นะนะอย่าโกรธนะนะ น้องก็คงจะพูดประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะโขลงไหนเราก็จะเห็นวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ โดนดีดด้วยลำแข้งด้วยฝ่าเท้าบ้าง โดนชนบ้าง บางทีก็จนหงายท้องนะครับบางทีก็อันนี้ยังถือว่าเบา เหมือนโอไลออนโดนแม่น้อยสโรชาไล่ตรงโป่งอาจารย์แมวก็ จนล้มพับบนกลางถนนนะครับ ก็น่าสงสาร นี่นะครับสำหรับช้างพลาย ในโขงเองแม่พังจะเอาใจแต่ช้างพังนะครับเพราะว่าจะต้องร่วมโขงกันไปจน บั้นปลายชีวิต แต่ช้างพลายเมื่อเติบใหญ่จะต้องโดนขับออกจากโขงนะครับก็เลยจะเจอประมาณนี้ก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็ในที่สุดก็จะได้ออกไปท่อง โลกเพียงลำพังนะครับไปท่องป่าท่องไพรเพียงลำพังสำหรับช้างพลาย แต่จังหวะนี้ผมดูก็ไม่น่าจะเป็นการหวงโป่ง ถ้าหวงโป่งจะไล่ยาวกว่านี้ ก็แค่กลัวจะไปแกล้งน้องนะครับ เพราะว่าน้องยังเด็ก เพราะว่าช้างถ้าเล่นกันก็จะเล่นแรงเหมือนภูผากับ เหมือนภูผากับโวยวาย ภูผาก็สีข้างก็แทบช้ำแทบถลอก เล่นกับโวยวาย โวยวายก็เล่นแรง ก็ดูพฤติกรรมก็ไม่ได้หวงโป่งนะครับ แต่หวงโป่งจะไล่ยาวๆกว่านี้เลย แต่ช้างพลายน้อยก็ไม่กล้าเข้า ก็ยืนอยู่ตรงขอบ ตัวน้องเล็กก็เดินไปเล่นด้วย ก็เดินไปปลอบใจ หนูขอโทษแทนแม่นะ หนูโทรขอโทษแทนแม่นะ คงจะพูดประมาณนั้น สำหรับโป่งธรรมชาติก็จะหายากขึ้นทุกวัน จะมีน้อยขึ้นทุกวัน ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เอาไปเติม ก็จะมีผลต่อการเติบโตของกระดูก ความแข็งแรงของกระดูกของฟัน การจะยกเลิกในการเติมดินโป่งที่โป่งอาจารย์แมวผมก็ไม่ได้เห็นด้วย ถ้าจะทำจริงๆ คุณไปหาเหล็กราวเหล็กที่เอาใส่ตามโค้งตามถนน เอาสูงประมาณเมตรยี่ คุณกั้นไปเลย หกสิบเจ็ดสิบเมตรตรงโป่งอาจารย์แมวอ่ะ ถ้ามีช้างมากินอ่ะ เขาจะวิ่งมาหารถ ก็มีราวเหล็กไปกั้นไปบังไว้ไปชะลอไว้ อีกห้าปีสิบปียังไงช้างเขาก็ต้องมาอยู่แล้ว ตรงนั้นมันเป็นทางขึ้นทางลงอยู่แล้ว